สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON News ประจำวันพุธที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน วลัยทิพย์ เปรมทวีธนโชติ พร้อมกับทีมข่าว BOON News ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BOON News ได้ทางช่องทางของ Facebook BOON News YouTube ช่องข่าว BOON News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BOON News ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า อย่าไปใช้กำลังในการนึกคิด หรือถ้าหากว่าเราอดใช้กำลังไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปนึก ทำใจให้นิ่งอย่างเดียว นิ่งอย่างสบาย ใจก็เบิกบานแช่มชื่น นิ่งขยาย ไม่ใช่นิ่งแล้วแคบ ถ้าเรานิ่งเป็นจะขยาย ถ้านิ่งไม่เป็น มันจะแคบ นิ่งแคบ มันจะเป็นตอนที่เราตั้งใจมากเกินไป ไปบีบ ไปเค้น บีบเค้นใจของเรา อย่างนี้ผิดหลักวิชา อย่าฝืนดันทุรังทำต่อ นิ่งแล้วต้องขยาย ต้องรู้สึกสบาย แม้จะยังไม่เห็นอะไรก็ตาม อยากให้ลูกทุกคนได้ตรงนี้ เข้าใจตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆ วางใจเบาๆ เหมือนขนนกที่ล่องลอยไปในอากาศ แล้วค่อยๆตกไปในพื้นดินก็ดี พื้นน้ำก็ดี ต้องเบาอย่างนั้นนะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และในวันนี้ค่ะ พบกับข่าวแรกนะคะ เป็นข่าวของทางพระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี วัดประยูรธรรมารามค่ะ เป็นประธานสงฆ์ในพิธีมอบรางวัลแก่สามเณรผู้สอบผ่าน โครงการสามเณรทรงพระปาติโมกข์รุ่นที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา พระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี วัดประยูรธรรมาราม เป็นประธานสงฆ์ในพิธีมอบรางวัลแก่สามเณรผู้สอบผ่านโครงการสามเณรทรงพระปาติโมกข์รุ่นที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ณ ค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรเปรียญธรรม วัดพระธรรมกาย และได้รับเกียรติจากคุณเย็นตารุ่งสุวรรณ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานทะเบียนและบัตร อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ อีกทั้งได้กราบนิมนต์พระอติคุณทิตาวโร ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย กล่าวรายงานต่อท่านประธานสงฆ์ โดยมีสามเณรพนาวัฒน์จันเผือก ผู้แทนสามเณรที่ได้รับรางวัล ได้น้อมถวายผ่านธูปเทียนแพแด่ท่านประธานสงฆ์ สำหรับโครงการสามเณรทรงพระปาติโมกข์รุ่นที่หนึ่ง จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้สามเณรผู้กำลังศึกษา เล่าเรียนพระปริยัติธรรม แผนกบาลี ได้ทรงจำพระปาติโมกข์ภาษาบาลี อันเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาภาษาบาลี นอกจากนี้ยังเพื่อให้สามเณรมีความสนใจต่อการศึกษาพระวินัย ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ ทั้งยังจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา และเพื่อบูชาธรรมในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย โดยได้ทำการสอบตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในครั้งนี้มีผู้สอบผ่านได้ตามเกณฑ์ทั้งหมดจำนวน สิบสาม รูป ได้เข้ารับรางวัลจากพระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี และในโอกาสนี้ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ก็ได้เมตตาให้โอวาทแก่สามเณรผู้ได้รับรางวัลในครั้งนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตน เป็นสามเณรผู้เป็นเหล่ากอของสมณะ และเมื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ก็สามารถทรงพระปฏิโมกข์ให้แก่วัดและคณะสงฆ์ในการต่อไป
วันนี้ปลื้มใจมากเลยค่ะที่ได้มีส่วนมาสนับสนุนโครงการสามเณรสวดพระปาติโมกข์ เป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและยังพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเป็นการให้กำลังใจแก่สามเณรซึ่งการสวดพระปาติโมกข์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะสวดกันประมาณสี่สิบกว่านาทีขึ้นไปเนี่ยการทรงจำเนี่ยสติปัญญาท่านเป็นเลิศจริงๆซึ่งเราสมควรที่จะถวายกำลังใจแด่สามเณรผู้ได้รางวัลและเพื่อเป็นแบบอย่างแด่สามเณรรุ่นต่อๆไปนะคะ ให้เห็นความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนาและโอวาทปาติโมกข์ของ พระศาสดาของเรานะคะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้เลยปลื้มใจค่ะแล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดไปค่ะ
คณะผู้ปกครองได้นำบุตรหลานมาสมัครเข้าร่วมโครงการหน่อแก้วปริยัติธรรมรุ่นที่ สิบสอง ค่ะ ณ ค่ายจองแชมป์หมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย คณะผู้ปกครองได้นำบุตรหลานมาสมัครเข้าร่วมโครงการหน่อแก้วปริยัติธรรมรุ่นที่ สิบสอง โดยจะจัดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งบรรยากาศการสมัครเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของคณะผู้ปกครองที่ต่างตั้งใจนำพาบุตรหลานมาสมัครเข้ารับการอบรมในโครงการ เพื่อฝึกฝนอบรมตนเองตามหลักพุทธวิธี นับเป็นโอกาสอันดีที่บุตรหลานจะได้สั่งสมบุญให้กับตนเอง ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมะขั้นพื้นฐาน ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้โอกาส อานิสงส์ผลบุญจากการบวชย่อมส่งผลถึงบิดามารดา และผู้ที่ให้การสนับสนุนการบวชทุกๆคนค่ะ และนอกจากนี้บุตรหลานยังได้รับการฝึกตัวและฝึกจิตใจในทางพระพุทธศาสนา คือการแก้ไขนิสัยที่ไม่ดี และสร้างนิสัยที่ดีให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง เพราะการอบรมหน่อแก้วปริยัติธรรม เป็นการปฏิวัตินิสัยตัวเอง โดยใช้เครื่องมือคือปัจจัยสี่และกิจวัตรที่ทำเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอตลอดการอบรม พร้อมทั้งได้ฝึกให้เป็นผู้อยู่ง่าย กินง่าย รู้จักประมาณในการใช้สอยปัจจัยสี่ เพื่อเป็นการสร้างนิสัยให้ทุกคนรู้จักความพอดีของชีวิต ซึ่งโครงการหน่อแก้วปริยัติธรรม นับเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้มาเรียนรู้ฝึกฝน อบรมตนเองในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน โดยจะมีพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง คอยให้คำปรึกษาและดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยทางโครงการยังเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยเกียง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้เข้าค่ายอบรมศีลธรรม องค์แห่งศีลห้า สู่การพัฒนาความดีสากล ณ ธุดงคสถานล้านนาค่ะ โดยภายในงานท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเกียง ได้กล่าวเปิดงานการอบรมศีลธรรมองค์แห่งศีลห้า สู่การพัฒนาความดี สู่การพัฒนาความดีสากล เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจหลักศีลห้าในทางพระพุทธศาสนา และเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ผ่านการปฏิบัติตามหลักของความดีสากลทั้งห้าประการคือ สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงต่อเวลา และมีสมาธิ จากนั้นคณะผู้บริหารโรงเรียนได้ถวายสักการะแด่พระอาจารย์มีลาภ อัคคลาโภ ครูพระผู้สอนศีลธรรมในโรงเรียนของอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่นักเรียนจะได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และอาราธนาศีลห้า จากนั้นพระอาจารย์ได้บรรยายธรรมเรื่องศีลห้าเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจองค์แห่งศีลเพื่อที่จะสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง เพราะหลักในการทำความดีเบื้องต้นอย่างน้อยต้องเริ่มจากศีลห้าและควรฝึกปฏิบัติตั้งแต่ยังเยาว์วัยรวมถึงหลักของความดีสากลซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับศีลห้าและสามารถนำไปใช้กับทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์บนโลกนี้ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายนักเรียนได้เข้าฐานการเรียนรู้สี่ฐานจากพี่ๆบุคลากรธุดงคสถานล้านนาได้แก่ ฐานที่หนึ่งฐานฝึกปฏิบัติมารยาทชาวพุทธลุกนั่งกราบไหว้ให้ถูกต้องตามหลักของวัฒนธรรมชาวพุทธเพื่อให้เด็กๆได้ฝึกนิสัยเป็นผู้มีความสุภาพเรียบร้อย ฐานที่สองฐานฝึกปฏิบัติการจัดเก็บพับเสื้อผ้าและสิ่งของให้เป็นระเบียบเพื่อฝึกให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยการเก็บพับข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าของตัวเองให้เป็นระเบียบสวยงามเพื่อการทำใจให้เป็นระเบียบซึ่งเป็นการฝึกความเป็นระเบียบจากภายนอกสู่ภายในเข้าสู่การเป็นสมาธิได้ในที่สุดค่ะ ส่วนฐานที่สามฐานฝึกปฏิบัติทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู เพื่อสร้างนิสัยรักความสะอาดทั้งสถานที่ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมเช่นห้องเรียนห้องประชุมบ้านที่อยู่อาศัยเพราะเมื่อเป็นผู้สะอาดกายจะนำไปสู่การเป็นผู้สะอาดใจจะไม่ยอมให้สิ่งสกปรกหรือความชั่วแม้เพียงน้อยนิดเข้ามาในใจได้ และฐานที่สี่การฝึกปฏิบัติล้างห้องน้ำเพื่อให้นักเรียนเข้าใจหลักการทำความสะอาดห้องน้ำอย่างถูกวิธีและยังเป็นการลดทิฏฐิมานะทำสิ่งสกปรกให้มีความสะอาดน่าใช้อยู่เสมอ ซึ่งเมื่อนักเรียนทุกคนค่ะได้ฝึกปฏิบัติทั้งสี่ฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้มาเขียนรายงานและนำเสนอต่อพระอาจารย์ว่าที่ได้มาอบรมในวันนี้ได้เรียนรู้มีอะไรบ้างและสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในชีวิตประจำวัน ค่ะคุณผู้ชมคะและที่ธุดงคสถานอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีค่ะได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อวันพระที่ผ่านมาณศาลาปฏิบัติธรรมธุดงคสถานอุดรธานีภายในงานผู้แทนสาธุชนได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่พระมหาสุพลสุพโลปริญญาธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานีท่านประธานสงฆ์จะได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารโดยมีกัลยาณมิตรรณิดายงบุญธนพัฒน์และกัลยาณมิตรดอกเตอร์ทวัฒน์วิวัฒนปัตตภีเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย กัลยาณมิตรบัวลมเกิดเพชร และกัลยาณมิตรประวิมจันทรเสนาเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร ส่วนกัลยาณมิตรสมบัติไตรวันทวีและกัลยาณมิตรจำรูนศรีชัยภูมิเป็นประธานนำกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมค่ะ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลและน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และสำหรับงานบุญพิธีบุพเปตพลีที่สาธุชนทุกท่านได้มาเข้าร่วมประกอบพิธีในครั้งนี้เพราะได้เห็นถึงความสำคัญของวันพระซึ่งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะรอคอยส่วนบุญส่วนกุศลจากหมู่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผลบุญนี้จะทำให้ท่านเหล่านั้นพ้นจากความทุกข์ในปรโลกอีกทั้งยังส่งผลให้ผู้ทำบุญได้มีจิตใจที่ผ่องใส และยังแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยพระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้ไปเป็นวิทยากรบรรยายธรรมะและนำฝึกสมาธิในกิจกรรม Guide Thai Meditation Practice ค่ะ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮกได้จัดกิจกรรม Guide Thai Meditation Practice แนะนำการทำสมาธิและบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับหลักคิดทางพระพุทธศาสนาณโรงแรม โนโวเทล ซิตี้ เซ็นทรี โดยสถานเอกอัครราชทูตได้นิมนต์พระซันเดอร์เขมธรรมโม พระสงฆ์ชาวดัตช์จากวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ที่เคยบวชเรียนในประเทศไทยและมีประสบการณ์ในการสอนและแนะนำการทำสมาธิให้กับผู้ที่สนใจในประเทศเนเธอร์แลนด์มาอย่างต่อเนื่องมาเป็นวิทยากรค่ะโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นชาวดัตช์และชาวต่างชาติที่อาศัยในประเทศเนเธอร์แลนด์จำนวน สามสิบ คนจากทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงบุคคลทั่วไปที่สนใจเข้าร่วม ทั้งนี้นอกจากการสอนทำสมาธิแล้วพระซันเดอร์เขมธรรมโมยังได้บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ Loving Kindness ซึ่งเป็นคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนาที่คนทั่วไปสามารถนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้โดยไม่จำกัดความเชื่อทางศาสนา พร้อมกันนี้พระอาจารย์ยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะกับกิจกรรมดีๆที่วัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดงานบุญพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทั้งยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอารัธนาศีลห้าและประกอบพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีโดยมีกัลยาณมิตรสมดีแก้วมหาวงศ์และกัลยาณมิตรศรีมอนแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสมใจคำสุรินทร์และกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้พระอนุชิตติขาวีโรเจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเป็นภาษาบาลีทั้งยังได้แจ้งกิจกรรมงานบุญของวัดภาวนาซานดิเอโก เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในโอกาสต่อไปค่ะก่อนที่จะได้ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ อย่างความปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้อย่างมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดและพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญได้รับความเมตตาจากพระมหาสิริกรชัยกิติเมโทเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายปาล์มบีชท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ โดยหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้ให้ความสำคัญกับการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากเพราะสิ่งนี้คือหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา การที่เราจะได้บุญน้อยหรือบุญมากในแต่ละงานบุญนั้นขึ้นอยู่กับสมาธิเป็นหลัก ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอารัธนาศีลห้าและพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดโดยมีกัลยาณมิตรปราณีโควินเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุรีรัตน์วงจันทร์กัลยาณมิตรเกรซนอวิชและกัลยาณมิตรสายใจสุริยชัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรสุทธิเมธผ่องกลางเป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาโดยมีกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอและกัลยาณมิตรกิมเฮียงบวรธรรมจักรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรวันทวีนสุบรรณเป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆเพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มความสุขความอบอุ่นในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและทางด้านวัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดงานบุญพิธีถวายกองบุญยารักษาโรคและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ โดยภายในงานลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายชิคาโกได้ร่วมการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก่อนที่พระมหาประการชัยปการชโยท่านประธานสงฆ์จะได้นำคณะสงฆ์พร้อมด้วยลูกพระธรรมทุกท่าน จะได้นำคณะสงฆ์พร้อมด้วยลูกพระธรรมทุกท่านปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้หมั่นสั่งสมบุญสร้างบารมีและหมั่นปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงความสุขภายในค่ะ จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรคโดยมีกัลยาณมิตรเครือวันสเวเกอร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยกัลยาณมิตรศรีพรกัลยาณมิตรแคทที่พรทิพย์สวัสดิ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายอุทิศส่วนกุศลให้แด่กัลยาณมิตรแพงศรีราธิจิต พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ซึ่งภายหลังเสร็จพิธีกรรมทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ บ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับหนึ่งนครหลวงสิบ อันดับสองนครหลวงหนึ่ง อันดับสามนครหลวงห้า อันดับสี่นครหลวงหก อันดับห้านครหลวงเก้า อันดับหกนครหลวงสิบสอง อันดับเจ็ดแก้วภูธรหนึ่ง อันดับแปดนครหลวงสิบหก อันดับเก้านครหลวงสิบเอ็ด และอันดับสิบนครหลวงเจ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับหนึ่งจังหวัดขอนแก่น อันดับสองจังหวัดอำนาจเจริญ อันดับสามจังหวัดร้อยเอ็ด อันดับสี่จังหวัดกำแพงเพชร อันดับห้าจังหวัดอ่างทอง อันดับหกจังหวัดอุดรธานี อันดับเจ็ดจังหวัดสระบุรี และอันดับแปด อันดับแปดจังหวัดบึงกาฬ อันดับเก้าจังหวัดลำพูน และอันดับสิบจังหวัดลำปางค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ BOON NEWS ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยยอดสวด หกพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้าน เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวดแล้วนะคะ อย่าลืมส่งยอดสวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ เบตเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีร่วมบุญบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ สอง ห้า สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สี่ สี่ หก เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง ขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบถึงสิบแปด ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ซึ่งจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายเข้าร่วมบรรพชาเป็นสามเณรในโครงการหน่อแก้วปริยัติธรรมรุ่นที่ สิบสอง โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย รับสมัครออนไลน์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะ และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด และ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายสมัครบวชภาคฤดูร้อน ณ วัดพระธรรมกาย ประกอบด้วย โครงการมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ ยี่สิบแปด โครงการยุวธรรมทายาทรุ่นที่ สามสิบสอง และโครงการธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ และสามารถดูรายละเอียดคุณสมบัติผู้สมัครและกำหนดกำหนดการนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที วาย ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือข่าวสารงานบุญที่ BOON NEWS ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า อักขังปัญญาพลังวรัง กำลังปัญญาบัณฑิตว่าเป็นกำลังอันประเสริฐ สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวบุญ News ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ